สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ มามื้อนี้สิพามาเฮ็ด ผัดหมี่ครับ มาเริ่มเลยกระทะร้อนแล้วตอกไข่ลงเลยครับพี่น้อง ผัดหมี่แบบง่ายๆพี่น้องแบบเร็ว แบบรวดเร็ว อยู่นี่มีแต่แบบรวดเร็วพี่น้องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบรวดเร็ว มา บ่ต้องหั่นครับคั่วคั่วจั่งซี้ล่ะ คั่วให้มันแหลกๆเลย แยกใส่ถ้วยไว้ สุกแล้วก็มาแยกใส่นำกุ้งนี่ไว้ อืม คั่วใส่กันเลยครับพี่น้อง เด้อวิธีเฮ็ดบ่ยาก แล้วแล้วก็ใส่ถ้วยไว้ครับพี่น้องใส่ถ้วยเก่านี่ล่ะไว้ ผัดส่ำนั้นสิไปผัดใส่เส้นให้อยู่รอบอีกรอบหนึ่ง น้ำร้อนใส่เลยครับมันจั่งเร็ว นี่คือน้ำร้อนนะครับเด้อ อ่ะพี่น้องปรุงน้ำผัดหมี่กันเลย สูตรเร่งรัดครับ นี่ละสูตรนี่ละ ใครจะเอาไปลองเฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้อง ซอสนี่ซอส ซีอิ๊วดำเรานี่ล่ะ รสดีจักหน่อย ชูรสจักหน่อย ซอสฝาเขียวอ่ะลงไป ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่ง อย่าเอาเค็มคักเด้อเวลาน้ำมันบกมามันสิกินบ่ได้ เอาเค็มจักหน่อยพอดี ถ้าเอาเค็มหลายเวลา น้ำมันบกมามันกินบ่ได้ครับมันเค็มคัก พี่น้อง เส้นเท่านี้แหละเส้นไวๆห่อหนึ่ง นำลงไปเลย เอาเส้นลงเลยพี่น้อง นี่ เส้นใส่ลงไปเลย บ่ต้องยุ่งยากครับ บอกแล้วว่าสูตรเร่งรัด สูตรเร่งรัดอย่างเดียวพี่น้อง สูตรนี้บ่ต้องรอ สูตรนี้ไม่ต้องรอ นะจ๊ะ เอาพี่น้องมาเริ่มเลยบัดนี้ ต้มมาจักหน่อยแล้วก็นำเลย ได้เวลาแล้วครับ ลงไปเลยกุ้งกับไข่ กุ้งกับไข่ใส่ลงไป คะน้าครับคะน้าใส่ลงไปเลย คะน้าใส่ลงไป บ่ต้องตกใจครับว่าน้ำเป็นหยังขึ้นหลายเดี๋ยวมันก็บกแป๊บเดียวพี่น้อง แป๊บสักพักน้ำก็ แป๊บเดียวมันก็หมด ไฟมันคอยครับแต่ไฟมันแห้งมันบกแล้วปานนี้ แก๊สมันคอย พอเส้นมันสุกมันก็สิดูดเอาน้ำเส้นดูดน้ำครับมันก็ เบิด ปิด ปิดฝาไปก็ได้พี่น้อง ปิดฝาไปก่อนเนาะ อืมปิดฝาไปก่อน เนี่ยพี่น้องมาแล้ว นะน้ำเริ่มบกลงนิดนึงแล้วครับ นี่แหละเขาเขา ข้างตั้งกระทะไปเรื่อยๆน้ำมันก็สิบกลงไปแล้วครับ นี่น้ำมันเริ่มลดลงแล้ว เป็นไงครับผัดเส้นเนาะ สีบ่งามบ่สีมันบ่นั่นเอาซีอิ๊วดำมาใส่อีกก็ได้ ถ้าสียังไม่สวยก็เติมซีอิ๊วดำลงไปอีกก็ได้ อ่า นี่ อันนี้มันเป็นดำหวานครับมันก็เลยเป็นสีบ่ค่อยงาม เป็นดำอีกอย่างหนึ่งอะมัน สีดำดีกว่านี้อีก นี่ครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากครับวิธีเฮ็ดส่ำนี้ก็แล้วเดะนี่ รอให้น้ำมันบกเบิดแค่นั้นล่ะไฟมันอ่อนครับ ถ้าไฟแรงแรงนี่ติป่านนี้มันได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เบิ่งไฟติล่ะเบิ่งเตาแก๊สติค่อยเอาแยะนี่ เตาแก๊สบ่ทันใจครับ พี่น้อง กุ้งเด้งๆเลยนะครับเบิ่งกุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้ง โอเคครับ